กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราของมา เราจะมาพูดประมาณประโยคนิดนึง แล้วผมจะลองไปใช้งานดูนะครับ เพราะว่าผมสั่งไอ้ตัวนี้มา ไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่าไม้กันสั่นและแบบว่ามันก็เราดูจากรีวิวนะ เราก็ยังไม่ได้ใช้จริง แต่ว่า เดี๋ยวจะลองวันไหนใช้จริง เดี๋ยวจะอันนี้ให้ดู แต่ว่าเราเพิ่งได้ของมาวันเนี้ย เนี่ย หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มียืดได้เนี่ย ยืดได้เนี่ย หน้าตามันจะเป็น เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงเลยเนี่ย เพิ่งได้ของมาหยกๆ ก็เลยแบบว่า อื้อหือ เนี่ย หน้าตายังเป็นอย่างเนี้ย เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็จะแบบว่ามันพับได้เนี่ย เนี่ยไม้กันสั่นหัวนะ ดูจากรีวิวมาเนี่ย และไอ้ตัวนี้มันก็จะเปิดโหมดที่แบบว่านี้ได้เนี่ยนะ มันจะเปิดตรงนี้ได้ เนี่ยมันจะเปิดอย่างเนี้ย เนี่ย
มีแสงด้วย
เนี่ยมีแสงเนี่ย แล้วก็จะมีไฟออกตัวเนี้ย จะรู้ว่ามันใช้งานดีไหม หรือว่ามันจะเหมือนเขารีวิวไหม ผมก็เลยว่าดูหลายรอบแล้วแหละว่าจะลองมาใช้ดูนะ แล้วมันก็จะมีรีโมทให้เราตรงนี้ รีโมทเนาะ รีโมทแบบว่า ที่ถ้าทุกคนเห็นนะ ตามเฟซบุ๊กหรือว่าเนี่ย ผมไปสั่งมาอยู่ในช้อปปี้ เดี๋ยวราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานให้ดู แล้วผมจะลงให้ทุกคนดูว่าจะแนะนำให้ทุกคนซื้อไหม อันนี้ผมทดลองซื้อคนแรก ทดลองซื้อก่อน เดี๋ยวถ้ามันดี เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปใช้ดูว่ามันจะเหมือนเขารีวิวไหมนะทุกคนนะ ก็ประมาณเนี้ย ผมไม่รู้จักชื่อว่าชื่ออะไรเนี่ย ทุกคนลองไปค้นหาดูแล้วกันนะ นั่นว่าเขาใช้เนี่ยชื่ออะไรไม่รู้ ผมอ่านหนังสือไม่ออก แล้วก็เนี่ย ว่ามันระบบการใช้งานเป็นอย่างไร แล้วก็มันภาพดีไหม ผมก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ถ้าผมใช้ดีแล้วผมจะรีวิวให้ทุกคนซื้อและให้ทุกคนลองมาซื้อมาใช้ดูเหมือนผม ราคาไม่แพงหลักร้อยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้
ยืดให้เบิ่งแน่
เนี่ย อันนี้มันยืดได้นะทุกคน โทษทีนะ เนี่ยมันยืดได้นะเนี่ย มันยืดได้ ความระยะยาวก็ประมาณเนี้ย แล้วเวลาเราถ่ายเดินนู่นเดินนี่ก็จะเห็นเราอะ แต่เราจะเห็นมุมข้างหลังเราว่ามันจะประมาณไหน ยืดออกได้ผมว่าน่าจะประมาณ 50 เซนปะ ประมาณ 50 เซน เกือบ
80
80 น่าจะ 80 นะ ไหนดูก่อน 80 80 80 นะทุกคน เนี่ยมันจะยืดได้อย่างเนี้ย ประมาณเนี้ย ยืดได้ แล้วก็เวลาเก็บก็เล็กประมาณกระชับมือประมาณเนี้ย ถ้ามันใช้งานดีอย่างไร หรือมันเป็นคุณภาพอย่างไร เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองไปซื้อใช้ตามกันนะจ๊ะ เนี่ย ราคาหลักร้อยนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ ขับ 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 ขับ